ค่ะเอ่อสวัสดีค่ะ ก็เป็นทีมจากเอ่อ creator จากเมืองอุดรนะคะ ก็เป็นทีมงานที่เอ่ออยากเอ่อสร้างสรรค์เมืองนะคะ ให้อยู่รากลึกถึง ดี เอ็น เอ ของลูกหลาน แล้วก็ connect กับเอ่อ generation นะคะ ก็เรามีไอเดียที่อยากจะทำก็คือสืบรู้รังสรรค์หมากแข้งเมืองอุดรค่ะ
จริงๆอยากฟังทีมอื่นด้วยครับ เพราะว่าเผื่อเอาไป ใช้ประโยชน์ หรือว่าเอาไปใช้ใน การพัฒนาย่านของเราได้ด้วย
ค่ะก็รู้สึกว่าเอ่อชอบชอบบรรยากาศตรงที่ว่าเราได้มีการมาเจอกับทีมอื่นๆนะคะว่าเออว่าเออทีมอื่นเขากำลังทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็เออเราได้เออมานั่งทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นในที่นี่จริงหรือแบบเออสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
เหมือน เราได้เห็นชุมชนนักสร้างสรรค์เนาะที่มารวมตัวกัน เราก็แบบเหมือนว่าแบบ การมาครั้งเนี้ยมัน <chuckles> มันไม่ใช่แบบมาการมาขอทุน แต่ว่ามันแบบเหมือนเราได้มาเจอคนที่แบบมีแนวคิดมีไอเดียเหมือนกันแล้วก็พร้อมที่จะแบบ ลิงก์เข้าหากันโดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรก็ได้ครับโดยมีแบบไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะเป็นจุดเชื่อม